หน่ามันยิงแม่นด้วยกูว่าพี่ดิวหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย โอ้มันไม่โดนอีกโอ้โหมึงตึงจังวะ ไอ้เหี้ยนักแข่งไหนวะเนี่ย
แล้วว่ามันว่ามันจะเหลี่ยมมึงอ่ะมันคิดมาแล้วมันเอาใบมา
มันแบบเล่นแบบ
กูต้องคูก้าออก
แม่นมากแล้วก็แบบมันเล่นเป็นอ่ะแบบตึงเลยอ่ะ
ทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะเราจะมาแกล้งคูก้านะครับก็มีแผนไว้คร่าวๆแล้วนะฮะเดี๋ยวจะ donate ให้คูก้านะครับแล้วก็ ขอหนึ่งหนึ่งแต่ว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยพี่ให้ ให้ดิวเล่น ไหวไหมดิว
จ้ะ
อะไรนะ
คุณก็น่าจะรู้นะครับฟอร์มโคตรตึง
<laughs> อ่ะดิวตอนนี้ดิวอยู่ที่กับพี่แล้วแต่ว่า ต้องดูคูก้ามันจะมันจะยอมเล่นสร้างห้องหรือเปล่าแต่พี่จะต้อง donate ให้น้องมันเดี๋ยวขอเติมเงินก่อนก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นเติมเงินของ Free Fire กันหน่อยทุกคนเติม สี่สิบเก้า เพชรตอนนี้นะครับรับ Booyah Pass ห้าเลเวลนะทุกคนนะแล้วก็เติม เก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยตอนนี้รับเพิ่มอีก ห้าสิบ เพชรเติม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรตอนนี้นะฮะรับไปเลยนะฮะไอเทมไอวอลนกเขียวโอ้โหบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยสำหรับกิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมครับผมและนี่นะครับ skin กิฟฟินนะฮะสีแดงและสีฟ้านะครับกลับมาแล้วนะทุกคนนะและกลับมาพร้อมกับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกนะทุกคนนะครับผม damage สีแดงเนี่ยกิฟฟินสีแดงนะ damage บวกสองความแม่นยำบวกหนึ่งความจุกระสุน magazine ลบหนึ่งอันนี้ดีมากๆส่วนสกิฟฟินสีฟ้าเนี่ยเพิ่มความแม่นยำนะครับ ปืนไหนที่เราแบบอ่าไม่มีจับสองจับสาม มีแค่ skin ตัวนี้นะกระสุนเนี่ยตรงเปี้ยเออ reload ไวด้วยบวกหนึ่งนะฮะลดระยะในการยิงนะครับผมและที่สำคัญอย่างที่บอกไปแล้วนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกอย่าลืมไปจัดกันนะครับวันที่ สามสิบ มิถุนายนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับเก้าวันเท่านั้นนะครับผมและนี่นะครับคือ Booyah Pass season ที่ เจ็ด นะครับผม ของเยอะมากๆคุ้มมากๆนะเป็นเจ้าของได้แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมทุกคนต้องไปจัดกันแล้วนะครับผมยังไม่จบเพียงเท่านี้นะทุกคนนะกลับมาแล้วสำหรับชุดกระเรียนขาวนะครับแท็บหมวยโฮโลแกรมนะครับสองสไตล์ในกิจกรรมเดียวตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้นะครับราคาเท่าเดิมนะสองชุดทุกคนพลาดไม่ได้นะใครพลาดรอบที่แล้วรอบนี้ต้องรีบสะสมให้ได้นะครับโอเคครับตอนนี้เราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับเดี๋ยวผมจะเซิร์ฟเซิร์ฟโดยการส่งให้ หนึ่งร้อยก่อนนะครับผมอะไรที่มันแบบได้แล้วตกใจวะ ก็
อุ้ยหมีหมีครับหมีหมี
มีเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหนึ่ง
พี่พี่คูก้าครับ
จะรอยิงเขาอีก อีเวนต์
ตั้งแต่วูฟ ว้าวขออนุญาตแบบ ขออนุญาตชมเยอะเลยครับ ไม่อ่านเลยว่ามันไม่อ่านเอออ่านแล้วอ่านแล้ว
แต่พี่ตึงมากผมครับ
เออขอบคุณมากครับ อยากหนึ่งหนึ่งกับ
ไอ้ปื้ม
พี่ครับ
อย่างเงี้ยไม่ไม่หรอก
ลองเชิง
มึงอย่าเล่นอะไรแบบนี้ให้กูเห็นดิกูเตะกูไม่ให้เล่นอีก
อะไรไปรอดวะไอ้วอลก็ไม่มี
ส่งจอยเกม ปึ๊บนี่ไงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเพชร เออมันจะสนใจพี่วะ
ขอบคุณของขวัญครับลองคุยกันเป็นหนึ่งกับพี่ครับอยากลองเชิง
ผม
เล่นอันนี้อยู่คุณส่งของขวัญให้ผมด้วย
ผมให้
มีมีของขวัญอีกอัน
จอยเกมตั้งหนึ่งร้อยเพชรเลยนะครับ
มีอีกหมีอะไรอีกตัวป่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไปเล่นด้วยเลย
วันนี้อยู่ตังนี่พี่ส่งหมีประมาณเนี้ย
ผิดช่องอ่ะเปล่าคูก้าไหนคูก้าไหน
ยังอยู่ตังจัดในนรก
ผมให้จอยเกม
ผมเล่นนี่อยู่ครับอ๋อส่งอีกอันผมกดออกครับ
ร้อยเพชรไหมครับเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวออกเลย
โอ้ยร้อยเพชรด้วย
ต้องกดเรื่อยๆพี่ต้องกดทิกเรื่อยๆถึงร้อยครับ
นี่เลยเอาเอานี่เลยเอา
โอ้ยโอ้โหแล้วขยันกดอ่ะ
ไอ้แบบรัวๆไอ้แบบรัว
ๆขอบคุณของขวัญครับ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวไปเล่นด้วยเดี๋ยวไปเล่นด้วยจบก่อน
โอ้โห
ส่งว่าตั้งเยอะ
ถ้าพี่
ส่งจริงดิรออะไรอ่ะ
หนึ่งหนึ่งกับผม
อ๋อเขาจะเอาคลิปไง
ถ้าพี่
กล้ากลางสตรีมอ่ะ
ยากหน่อย
สร้างห้องหนึ่งหนึ่งกับผม ผมให้ห้าร้อยเลยครับ
ออกปั๊บเลยน้อย
ถ้าพี่ชนะ ผมให้อีกหนึ่งพันอันนี้
ผมให้อีกพันเอาดีจริงปะให้จริงปะ
เอ๊ะจริงป่ะ
ให้อีกพันจริงปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
จุดไหนจุดไหน
โกหกปะเนี่ย
น้องจี
ไม่โกหกครับไม่โกหกครับเดี๋ยวไม่มีห้าร้อยเหรอวะ
พี่เหมือนพี่กดในคอมมั้งเหมือนในมือถือเยอะมือถือโคตรเยอะอ่ะมันมีวิธีกดวะแต่ผมไม่เห็น
ครับ
ในคอมผมก็ดูอยู่
เดี๋ยวไป
เอาไปเลย
อุ้ยขอบคุณครับ
จอยเกมหนึ่งร้อยสี่อัน
เขาส่งเขาส่งยังเยอะเลยไอ้จอยเกมอ่ะขอบคุณครับเขาส่งจอยเกมสามอันอ่ะมากูเล่นอ่ะเล่นกี่เกมครับพี่ชาย
ถ้าชนะผมได้ให้อีกหนึ่งพันครับ
ไม่รู้จักรุ่นใหญ่เอาไว้
ผม
พี่ชายจะเล่น
สู้พี่ไม่ได้หรอกครับ
นึกว่ามีตัวเดียว
แต่อยากสนับสนุน
ขอบคุณครับ
เอ้ยเราเราก็เชิงอย่างนี้ก็ดีดิว
เช็คไม่ผมผมไม่รู้ผมไปรับอะไรมาพี่ผมได้ทางห้องสามสิบเจ็ดชั่วโมงอ่ะ ทางฟรีอ่ะ
พันครับผมสู้พี่ไม่ได้หรอกแต่อยากสนับสนุน
ไอ้เหี้ยหาไปไหนไม่รู้ฮะกูเล่นอะไรมาวะเนี่ย
รีบตายดิพี่
ดิวดิวปิดปิด stream ดิเสียงมันสะท้อน
ตายเลยเงินมา
แล้วก็ดูดูจะปิดเสียงหน่อย
ตายพี่ตายเลยไม่ต้องยื้อไม่ต้องยื้อตายเลย
เดี๋ยวสร้างของดิ
มาเว้ยกูบะกูไปนึงเขาก่อน
ครับปุ๊บแล้วกดเลยนะดิว
พี่มาร์คหนึ่งของบ้านพี่มาร์ค
ไม่เปลี่ยนครับ
เล่นอะไรบ้างอ่ะเล่นอะไรได้บ้างครับเล่นอะไรได้บ้างครับ
พี่มาร์คผมเดี๋ยวผมเชิญ
เออบท เออพี่
เล่นอะไรได้บ้างอ่ะพี่
เ
เฮ้ยโหลแป๊บนึงนะ
ปกติเขาใส่อะไร
เปิดเปิดเพลงอะไรแป๊บนึงนะ
เพลงอะไรด้วย
พี่โอเคครับหนึ่งพันเหรียญเลยนะเว้ย
กดเลยกดเลยกดเลยมันเข้าปุ๊บกดเลยนะ
เอาเขา
มันบดแน่เลย
ชิบหายเลย
กดเดียวจังหวะน้อง
ไม่ดู
เขากดเลยอ่ะไม่ทันได้เชิญด้วยไม่เป็นไร มา
เอาว่ะเอาว่ะเพลงไฮไลท์ว่ะ
โอ้พี่จะข่าวมันทำไมนี่
ไม่เป็นไรพี่พี่พี่ดูในนี้ได้
ขอดูดิขอดูดิดักสตรีแม่งเลยเลี้ยน
ดิวขอแบบเจ็ดศูนย์นะ
อัดคลิปยัง
ฮะเจ็ดศูนย์เลยเหรอยากไปพี่ยาก
โอ้เดี๋ยวออนเลยว่ะ ดิวเปลี่ยนเปลี่ยนการแต่งตัวไงดิว
กูยิงแม่งไม่โดนเลยอยู่เว้ย
เอาว่ะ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 ภาพไม่ค่อยชัดเลยว่ะ stream ไปคูก้า
พี่ขอเล่นเล่นซองก็จบเลย
เอาใบ
ไปกูด้วย
ไอ้นี่มันฆ่ามันมาฆ่าก้าโดยตรงเลยเนี่ย
ผมไม่เล่นดีกว่าวะ นอนแล้วกัน
กลัวเฮ้ย
พี่กล้าโดนเหรอ
กลัว ไม่กล้าเล่น
โดนใบ
โดนใบครับ
เดี๋ยวกดแข่งไหมนี่
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้
เดี๋ยวบั๊กเหรอ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ใบกูเยอะ
เฮ้ย บั๊กเหรอวะ ว้า
เอาวะ
ไม่มีหรอกสี่ห้าเมตรอะ
อุ้ยมันปิด skin ปืนว่ะ
อุ้ยมันปิด skin ปืนนี่หว่า
เดี๋ยว
ว่าแล้วทำไมมันยิงช้าโหน้องมันปิด skin ปืน
ไม่รู้
เจ๊
ช็อกแล้วช็อกแล้ว
ว่าอยู่ทำไมปืนมันยิงช้า
เล่นปืนไหนดีนะผมว่ามันเล่น เอ็ม พี ห้า เฮ้ยเล่นซองชาร์จว่ะเชี่ยเหนือการคาดหมาย
แกโดนรุ่นใหญ่แล้ว
เจอรุ่นใหญ่แล้ว
ไม่ไม่รู้ไงว่ามันปิด skin ปืน
โดนไปแล้วมึงช็อกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมึงได้โดนเล่นไวเนี่ยเชี่ยมีบัฟมีบัฟ
เอาว่ะ
เกิดไม่ทัน
อยู่ในอีโวอ่ะแล้วก็
ได้ไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้
โอ้ย
โอ้ยกูจัดไอ้เหี้ยเม็ดเดียว
ไม่รถเลยกูยิงไปเสียห้าเมตร กูว่าอยู่
จะเปิดเพลงทำไมวะ
ชื่อเลยบัฟหมดเลยดีกว่า ชื่อเลยบัฟ
เพลงไฮไลท์โอ้โห
ผมเอา skill จ่อยวางไง
เปิดเพลงไฮไลท์โดนตบนะ
สามอัน
ผมก็ยิงไปเถอะสี่ห้าเมตรร้อยสามสิบกว่า
โดนเต็มเองโดนใบ
โดนใบอีกอ่ะ
เล่นเป็นตัวเองหน่อยพี่เล่นเป็นตัวเองหน่อย
โดนระเบิดเดี๋ยวกำหลอกๆเนี่ยเนาะ
กูยืนวัด
อะไรวะวัดอะไรวะ
ผมเนี่ยยืนวัดโง่จัด
แต่ปืนกูมันแรงเอ้ยบอกอย่างว่า skin
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักมันจะปิดเพลงพี่เชื่อผมไหมถ้ามันถ้ามันเจอตึงๆอ่ะมันปิดเพลงแน่นอน
เหี้ยเห็นตังค์แล้วกูใจอ่อนเลยว่ะเฮ้ย
เป็นมือแล้ว
พี่ปิดเพลงสิครับ จะได้มีสมาธิ
เพลงทำคลิป
ฮะ
โดนแน่กูว่า
โอ้เพลงทำคลิปอะไรวะใครรู้เยอะอีกวะ
ใช่หรอ
เพื่อนมันบอก
หรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
พี่ไปทำคลิปอะไรพี่ดิวเล่น
โอ้โห
ทำคลิปอะไรพี่ดิวเล่น
โอ้เรื่องรู้เยอะว่ะ
การเล่นครับผมได้
แล้วครูก้าพูดว่าอะไร
ยัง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 
มันไม่ธรรมดาหรอกไอ้เหี้ยถ้ามันพูดอย่างเงี้ยให้มึงไงไอ้ต๊อป
เออ
ใครวะไอ้เหี้ย
เออ
พี่เอ็ก
แม่งเล่นเป็นด้วยนะเว้ยอย่างแม่นอ่ะ
ไอ้นี่งงนะไอ้ครูก้าดู
เดี๋ยวกูลบไปครูก้าออกจากคลิปก่อน
เดี๋ยวมันรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้หรอกผมรู้ว่ากูเดาอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งไปตายทีเดียวแกล้งไปตายหน่อย
มันบ้ากู
แกล้งวิ่งโง่เลย
ฮะเดี๋ยว
แกล้งวิ่งโง่เลยแก
ผมไม่ตายจริงอ่ะพี่เนี่ยผมโง่แล้วนะเนี่ย
โอ้มันยิงมันยิงดอกละห้าเองอ่ะ
กูยิงไม่ตายเหี้ย
เอามาดิไอ้โตอีทีอ่ะ
โอ้ยไม่หัวกูเม็ดเดียวเลย
ไม่เข้าผมใบมันด้วย
มันเห็น ยู ไอ ดี แล้ว
ไม่ตาย
มันเห็นแน่เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งเอา อี พี มา
นะ ยู ไอ ดี ผมเหรอไม่มีถ้ามันจะจำได้นะพี่
ฮะ
คือมันต้องเข้าไปในกลุ่มมันไป search ดูอะ
ศูนย์สาม
ข้อความ
แปลกๆละเหมือนแบบเหมือนพีเอ็กเลยอะ
พี่ต้องย้ายไปดิส
แกล้งยังไงไม่รู้เลยว่ะ
พี่ต้องย้ายไปดิสเอ็กซ์ทูอะ
เหมือนแบบได้กลิ่นอะ
เดี๋ยวพี่ลบมาดอกพี่ลบมาดอก
ได้กลิ่นด้วย
คูก้าไหนวะ ไอดีคูก้าอยู่ไหนวะ
คือพี่เอ็กอัดคลิปแล้วพี่ดิวเล่น
เออ
โอ้ไอกระป๋อม
ตอนที่แล้วเขา
ว่าแปลกๆละ
พี่ก้า
ว่าแปลกๆละอันนี้จริง
ๆไม่มึงฟังมึงฟังกูใครมันจะบอกว่า
มันกูมารู้ดีจังวะ
เศรษฐีบ่อน้ำมันวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ครับ
ก็แปลกๆแล้ว
เหี้ยโดนใบอีกแล้ว
ไม่ใช่ครับพี่
กูรู้เลยเหมือนพี่ต๊อปเนี่ยไอตัวเนี้ย
พี่ต๊อปเหมือนพี่ต๊อป
หอยเองนี่ยังวะใจเย็นดิน้อง
เป็นหวันแล้วเป็นหวันแล้ว
หอยใจเย็นดิหอยหอยหอยใจเย็นดิเฮ้ยเหี้ยหอย
ร้อยร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดศูนย์เลยรู้เยอะเจ็ดศูนย์เลยตบเจ็ดศูนย์เลยน้อง คนดูรู้อ่ะแม่งทำคลิปอะไรทำนี่ไม่ค่อยอยากทำมาทำแล้วมันอย่างเงี้ยมันรู้อ่ะ
อ๋อไอหอยมึงยิงตีนทำไมเนี่ย เว้ยนะเหมือนกูไม่พันยา เว้ยนะ
เล่น
เออ เอามาได้ซองดีกว่า
โอ้ย
ออกเลยปะ
ซองไงมันซื้อได้ไง
กูแปลกๆละ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยแม่งเอา skill มันแบบเหมือนแบบ
เลย
โอ้
ครับ
มัน
ตาดดุแม่งเลยละกันว่ะดาดนี้ยังไงกูก็ถึงก่อนว่ะ
หนึ่งแค่มันจะเอาใบมาเล่นวะนอกจากมันจะคิดคิดมาแล้วมันจะเหลี่ยมมึงอ่ะ
เออ
เออเหมือนเชิงแข่งอ่ะ
เชียร์แข่ง
เข้ามาแล้วกดเลยอ่ะ
เอามาดับฝันนะ
แต่ถ้าพี่ชนะผมให้หนึ่งพันจีครับ โอ้ยเหี้ย skill แม่งแบบโคตรถึกเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยกูเลือก skill มาผิดจัด
กูยิงไม่โดนหัวสักเม็ดแต่เลยหัวทุกดอก
กูดัก stream ครับ
กูว่าแปลกๆแล้วเหมือนได้กินอ่ะ
โคตรเลี้ยนเลี้ยนเต็มบบอ่ะ
หน่ามันยิงแม่นด้วยกูว่าพี่ดิวหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย โอ้มันไม่โดนอีกโอ้โหมึงตึงจังวะ ไอ้เหี้ยนะแข่งไหนวะเนี่ย
แล้วว่าว่ามันจะเหลี่ยมมึงอ่ะมันคิดมาแล้วมันเอาใบมา
ตรงนี้ตรงนี้พี่เองให้พี่ดิวมาแก้แค้นแกล้งคืนเนี่ย
ไม่ใช่
ยิงได้ไงอ่ะ
ตายเหรอ
ไอ้เหี้ยอะไรผมเต็มหัวเลย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไอ้ดิวโอ้โหแพ้ได้ไงวะ
ดีไงโดนดิ
มันชนะแล้วเมื่อกี้ถ้ามันไม่ยิงโดนหัวผม
ชนะเกมเดียวนะ
ผมว่ามีเกตเออรออะไรอ่ะไม่แปลกๆอ่ะ
ปืนลูกปืนไหนวะ
มันแบบเล่นแบบสไนแม่นมากแล้วก็แบบมันเล่นเป็นอ่ะแบบตึงเลยอ่ะ สเต็ปเหมือนพี่ดิวเลยอ่ะเหมือนพี่ลิงเลยอ่ะ
กูลบกูเก้าเก็บดีแล้ว
ขอโอกาสด้วยแหมร้ายแน่ skill มันได้เปรียบผมจัดเลยนะมันใบผมไม่ได้ยิงเลยนะ
เออ skill มันได้เปรียบ
โคตรเหลี่ยมอ่ะ โคตรเหลี่ยมอ่ะ ไม่ใช่ครับผมมีทีมอยู่แล้วครับ แปลกๆละไม่ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อ
แหม
พี่สอนต่อต่อเขาดิพี่ก้าสอนต่อต่อดิ
TikTok สมัครใหม่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวป้ารู้เรื่อง
พี่บอกแล้วว่าต้องสมัครใหม่
เฮ้ย
ก็มันขึ้นว่า
เอ็กนอนอย่างพี่
ไม่ได้
พี่เขา stream อยู่ปะ
มันอย่างแม่นเลยอ่ะดีค่ะดีครับ
กล้าถึงกับขับกระต่าย
ใช่ดิรออะไรอ่ะ
เมื่อกี้
เออผมยังไม่
แม่งโคตรแม่นอ่ะ
มันบอกกูเล่นปืนลูกมันเล่นปืนอะไรอ่ะ
ก้าหนึ่งพัน
ปีนี้แน่นอนครับ
โหพี่โดนยับเลยผมแต่ทีมผมยังไม่ได้เข้าโปรลีกครับไม่เชื่อครับผม เข้าปีนี้แน่นอนครับแหม แปลกๆละ
เจบีนโปรลีกอ่ะเจบีนโปรลีก
เอ็นเจ๊กหรือเปล่าครับเนี่ย อะไรวะ
มันเอายู
มันแม่นมากเลยนะเว้ยพี่ดิวอ่ะผมว่าพี่ดิว
เอา ยู ไอ ดี ไปเช็คได้เลยครับ
กูท้ออ่ะกูไม่ได้เล่นเลย
หอยกูหอโอกาส
เอา ยู ไอ ดี ไปเช็คกันเลยครับ
โอ้มันเอาอันนี้เอามาจากไหน
โอ้โหดูดิมันแม่นสั่นเลย ดูอ่ะคนดู
ทีมนิกมาเอ้ยนิกมากาแล็กซี่นะคะ
โอ้โหแม่งโคตรเหลี่ยมเลยอ่ะไอตัวเนี้ย
ไม่เล่น
อ๋อเหี้ยระเบิดมานี่ได้ไง
ปาดักหน้า
ไอหอยเราไปได้เสียเลยว่ะถ้าจบ
พี่กาจะจบยังไง
ยังเนี่ยคุณนึง
จะแก้
เฮ้ยเดี๋ยวใกล้จบแล้ว
เฮ้ยพี่ใกล้จบอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่เจอปืนนี้ผม ปืนก๊อตเลย
อ่ามันอยู่ไหนวะ
เล่นไปด้วยพิมพ์ไปด้วยได้ไงครับฮะ
เหลี่ยมเลย
เรียบร้อย
มึงดูมันเล่นกับ
เรียบร้อย เล่นไปด้วยพิมพ์ไปด้วย
ผมดัก stream ครับ
ใกล้อะไร
เลยมันนักแข่งพี่เดียวแน่เลยกูว่าเนี่ย ผมดัก stream ในคอมครับโอ้โห
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยดักในคอมใครเนี่ยพิมพ์พี่พิมพ์ภาษา
เฮ้ยมันแบกกูไม่โดน
พี่
เยสแก้มือไหมครับ
อุ้ยโอ้โหเชี่ยแม่งมีโอริออน
ผีผี
โอ้ให้ผมเต็มหัวเลยเฮ้ยมันซ้อมผมด้วย
กูไม่ตายเว้ยมาเว้ย
ผมเลยโอ้โห
แก่ดิวไอ้แก่ดิวไอ้แก่ดิว
ตื้อกูแน่
อย่ามาอย่ามาเหลี่ยม
เดี๋ยว
รออะไรอ่ะพี่ดิวเนี่ยผมรู้อ่ะผมเล่นกับพี่ดิวมารู้เลยว่าเป็น step พี่ดิวอ่ะโคตรเหลี่ยมอ่ะ
มันดูออกขนาดนั้นเหรอวะ
เป็นเพราะเฟซใหม่ด้วยแล้วก็
แม่งยิง snipe อย่างแม่นอ่ะ
เอามันก็เป็นคนอื่นได้ไง
ชื่อช่องว่านะ
ส่งเยอะเลยไงพี่ส่งเยอะเลยส่งเยอะเลยเยอะเลยเยอะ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 
ชื่อช่องว่า
ได้
ใบตอง
ไอ้เจ๊ใบไม่ดูเลย
เขาบอกว่าสวัสดีภาษาไทย I am I am from อะไรอ่ะอ่านว่าอะไรอ่ะ
เจ๊โดนแต่ใบแบบไม่ได้ใช้ skill อ่ะไว้มันใบไม่โดน
I am from อะไรวะน่ะผมอ่านไม่ออก
มันอยู่ไหนวะ
โอ้ยแป๊บนึงกูอ่านนี้อยู่ไอ้ไอ้หอยแป๊บนึงเดี๋ยวขอพันยาก่อนหอยเอ้า
ไม่ตายวะพี่
เชี่ยเสียงเกมแม่งเบาอ่ะฟังเสียงตีไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันยิงเกมตัวนึงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยิงตัวนึงนี่
อยู่มันจะได้กูเลยปล่อยให้ยิง
กลัวว่ะไอ้เหี้ย เออกลัวกลัว
มึงยิงกูตายซะหอย
กลัวอะไรขนาดวะให้มันยิงตัวนึงนี่เดี๋ยวให้ยิงตัวนึง
กูไปเอายาใหญ่ก่อนเลย
มาเอาคิดคู่มายัดกูกูรู้เลยพี่ดิว
นี่แดง
ไอแอมฟอร์มอะไรอ่ะขนาดว่าอะไรอ่ะเนี่ย
หนูหาชื่อช่อง
ใบตองไง
ยิงงูจังอ่ะน้อง
ยิ
ยิงขู่ด้วย
เอามาเล่น
ฮะ
ไม่ตายวะ
โอ้โหยิงแค่นี้จะไม่ไม่ตายเหรอ
ตั้งแต่
รู้
ตั้งแต่
มาเลย
ช้าละแต่ไม่พิมพ์
ไอ้แก่เร็ว
ช่วย
ใช่ครับใช่
ผมเป็นชาวต่างชาติครับ
ไม่เจอ
พิมพ์พิมพ์ไทยได้ พิมพ์ไทยได้นิดหน่อย
ใช้
นี่
เฮ้ยกูไม่ได้ซื้อไอ้ดอกไอ้บอลมีไอ้บอลไหม
วันนี้มันรู้ดีจังวะ
เจอเขาจัดรออะไรอ่ะพี่ดิวชัวร์เนี่ยดู step จากการที่ผมเล่นกับพี่ดิวมาพี่ดิวเป๊ะ
รู้ได้ไงวะ
ผมเป็นชาวต่างชาติผมพิมพ์ไทยได้นิดหน่อยไม่นิดหน่อยครับ
ไม่คิดว่าจะเป็นคนเหนือหรอ
ว่าแล้วต้องมีคนในใครสักคนในทีมมึงอ่ะดูมันพิมพ์เนี่ย
เดี่ยมจัดอ่ะไอ้แก่ตัวเนี้ย
เนี่ยมันก็โดนใบกูเนาะมึงไปไหนกูมี stream ให้ดูนะจ๊ะ
นั่งติ่มกูโดนดัก stream แล้วกูต้องหลบวิ่งหลบหนีใบหนีใบอ่ะมันก็ใบโดนตลอด
อ่ะแบบช็อกช็อกอ่ะได้ช็อกแน่คูก้าได้ช็อกแน่บอกเลยเดี๋ยวโดนนั่งติ่มอ่ะแบบมาแต่ไหนวะ
โอ้เพื่ออะไรวะมึงยิงกูตายนะ
มันกลัวเนาะเวลามันเจอแบบ
I am from อะไร
มันไม่มันเล่นไม่เป็นตัวเองอ่ะพอเจอหรือว่าเจอแบบคนตึงอะไรเงี้ย
สวัสดี
อ้าวธรรมดาครับวันนี้ก็ warm ตั้งเยอะนะครับ
นี่ขนาดเจอดิวยังรู้มันเล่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 นไม่ออกขนาดนี้เลยนะถ้ามันเจอ xpension นี่มันจะขนาดไหนวะเนี่ย
เอ็น เอ ก็น่าน่า
ผมบัตรสี่สี่สองชั่วโมงอ่ะพี่
อยู่ไหนเนี่ย
เหี้ยกลัวตัวกลัว
แต่มันไม่ได้ยินเสียงเท้าผมนี่หว่าหาไม่เจอเนี่ยหาหา
ก็ส่งให้ผมได้นะครับ
ไอ้เหี้ยแล้วเขาดึงเชือกจัดเลยโหลดัก stream เพียกหน่อยดิเพียกอยู่ไหนวะ
โอ้โหไม่ได้ stream ครับไม่ได้ stream ครับ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่
กล้าช็อกเลย
เขาดึงเชิงว่ะ
โลกมากอ่ะ
โอ้ย stream รอหมีเว้ยเนี่ยเนี่ยหมีตัวที่ห้าเนี่ยโอ้ยยี่สิบห้านาทีเว้ยนะ
โอ้ย
เชียแล้วเขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยกูโดนใบเท่ากับจบอ่ะท้ายเกม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดิ
ได้ละกูวงเข้ามันอีกพี่เลย
ไปดิ
วงเข้ามันอ่ะ
ตึงจังวะ
ผมกำลังจะนี้เลย
เจอใบ
หนึ่งหนึ่งซองด้วย
โดนระเบิดตัวเองนะ
skill ผมไม่เหลี่ยมแล้วเมื่อกี้ skill ผมเหลี่ยมไงตอนเขามาจะได้ออกเกมได้ไงพี่พี่สี
พี่มาร์คเล่นด้วย
มาเลยเล่นอะไรเนี่ย
พี่มาร์คเล่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้จะเล่นสร้างห้องเหรอคืออะไร
สร้างห้องบ้านลุง
แน่
โอ้ลุงมึงก็ตายดิน้อง
โอ้ยไม่ตายไหวชิว
ใบ
เล่นยัง
สองหนึ่ง
ไปอีกรอบไปเดียวไปอีกรอบ
นี่แล้ว
ลุงผมลุงผมมา
ไปเล่นแรงใหญ่ไหม
พี่ก้าไม่มาเลยรอพี่ก้าดิ
เจอปะ
โดนใบอีกแล้ว
แต่มันจะไหวหรือเปล่าถามแค่นี้
อันนั้นก็อีกเรื่อง
พี่เชี่ย
ลุมผมมาด้วยว่ามาจัดไปสี่สองชั่วโมงข้างเลยวะ
เฮ้ยแหววยิงใครไม่โดน
โอ้โห
การ์ดการ์ดเสร็จแล้ว
ไอ้แก่ดิว
รู้ได้เหรอ
พี่ดิวเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วเป็นพี่ดิวด้านไง
เดี๋ยวมันเห็นมันเห็นของผมได้ไง
เรียบร้อยแก่
ได้คลิป ได้คลิปเรียบร้อย
มันรู้ได้ไงวะ
ไม่มันเห็นของผมได้ไงอ่ะไอรอนดิวอ่ะ
ไหน
พี่ดิวไอ้
ไหนไหนมันเห็นอะไรวะดิว
กูบอกแล้ว
ไม่มันกดเข้าไปดูมันเห็นของผมได้ไงอ่ะผมผมเปลี่ยนแล้วนะคือผมแล้วออกเกมเลยมันเห็นได้ไง
เออ ไม่มันมันยังไม่ออกเกมไง
เป็นพี่ดิว
เฮ้ยแม่ง
หลังจากประสบการณ์ที่เคยเล่นด้วยกันมานะ
อันนี้พี่เอ็กซ์เนี่ยอันนี้พี่เอ็กซ์ช่องพี่เอ็กซ์พิมพ์
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย
พี่เอ็กซ์
รออะไรอ่ะช่องเพิ่งสมัคร
เด็กครับ
ช่องนี้เพิ่งเพิ่งสมัคร
รออะไรอ่ะครับ
โอ้โหเด็กครับ
เรียบร้อยได้คลิปเรียบร้อย
ออกแก้ด้วย
ถึงผู้ติดตามติดตามมึงด้วย
มาครับขอแก้ครับผม ขอแก้ครับ
ว่า
ผมณเดชน์ครับ
ผมณเดชน์ได้ผมขอแก้นะ
เขาบอก
ไม่ต้องแก้ให้นอนหลับฝันดีเนี่ยดิว
อ๋อบอกว่างั้นก็ปล่อยแค้นอ่ะพี่ไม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 ่ให้แก้ปล่อยแค้นอ่ะพี่พี่พี่ต้องพิมพ์ว่าแบบว่าอะไรวะแบบว่าไม่ไม่ให้แก้ครับปล่อยแค้นแล้วก็ไปเลย
ไหนวะพี่ดิว
ให้แก้ให้แก้ครับ ปล่อยให้แค้น
ไม่รู้ว่ารหัสไหนวะ
อาลาฝันดี
รหัสไหนไม่รู้อีกรหัสหนึ่งมั้ง
ไม่ที่มึงไปส่องที่มึงเล่นด้วยเมื่อกี้นะมาส่องได้ไหม
เออไปดิวดิวดิวไปดีกว่าเราปล่อยให้แค้นครับ ปล่อยให้มันนอนไม่หลับ
ไม่ให้แก้ครับปล่อยให้แค้นไปแล้วฝันดีโอ้โหได้อยากให้เจอนะ ได้ครับรอบหน้าเจอกันครับไอ้แก่ดิวผมไม่ได้ตั้งตัวนะครับโอ้แม่งพี่ดิวเอาใบมาคือแบบไม่ได้ได้ skill เลยอ่ะ
เออเสียเปรียบจริงมันเสียเปรียบจริง อ่ะทุกคนก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้จบเพียงเท่านี้นะครับก็จริงๆกูกล้าเสียเปรียบอยู่เพราะว่าดิวน่าจะดัก stream ด้วยหรือเปล่าวะ
ฮะไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ได้ดักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดักนะครับผม
ดูอีกจอหนึ่งใหญ่เฉย
ไอ้แกล้งแกล้งกูกล้ามันว่ามันมันเล่นได้ประมาณไหนแต่ว่าน้องเหมือนไม่ค่อยกล้าเล่นกับ ตัวตึงไม่ค่อยกล้าเล่นกับคนในทีมแต่ว่าเจอคนอื่นเล่นได้อยู่นะครับผมโอเคทุกคนวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วครับ